สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ Ford Ranger ค่ะ คันนี้ปี 04 เกียร์ธรรมดาแคปเปิดได้นะคะ ผ่านการใช้งานมา เลขไมล์อยู่ที่ 157,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ แคปเปิดได้สะดวกคล่องตัวใช้งานได้สบายค่ะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้นะคะ ไม่มีไอค่ะ น้ำมันไม่พ่นนะคะ พวงมาลัย power ระบบไฟฟ้าภายในใช้งานได้ครบ ปกติสมบูรณ์สภาพสวยค่ะ เกียร์เฟืองท้ายดีช่วงล่างดี รถเดิมไม่มีชนคัสซีสวยตลอดเส้น รอนกระบะสวยไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ แอร์เย็นเรือนไมล์ขึ้นครบ ระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกจุดล้อแม็กขอบ 15 ยางดีทั้ง 4 เส้น ภาษีพรบปี 67 เอกสารชุดโอนครบค่ะ ราคา 108,000 บาทนะคะ Ford Ranger ปี 04 เกียร์ธรรมดา คันนี้เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะทุกท่านตัวรถไม่มีผุเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ